สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถนะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบห้า นะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน โลนะคะกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะรถคันนี้นะคะเครื่อง หนึ่งจุดแปด จี นะคะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆที่สำคัญนะคะเป็นสีดำนะคะสีที่ลูกค้าหลายท่านเลยกำลังตามหากันในตอนนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าภายนอกภายในนะคะสมบูรณ์แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรถคันนี้นะคะพร้อมขายแล้วนะคะตอนนี้นะคะถ้าอยากเข้ามาดูนะคะมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะมาค่ะเดี๋ยววันนี้มี่นะคะจะพาลูกค้าชมรอบรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นโฉมของปี สองพันสิบห้า นะคะคุณลูกค้าค่ะกระจังหน้านะคะโครเมียมนะคะเป็นโครเมียมคาดสามเส้นอย่างนี้เลยนะคะ ยาวเลยนะคะโครเมียมคาดยาวยันอาหลอดไฟด้านหน้าเลยนะคะมาอย่างนี้เลยคุณลูกค้าค่ะดูเลยนะคะไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างนะคะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะของทาง Toyota Altis ที่ออกมาจากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าพร้อมยางนะคะยางปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะตรงนี้นะ สีดำนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของเราเป็นรถคัดเกรด A ทุกคันเลยมาค่ะภายในนะคะบอกเลยว่าว้าวสุดๆนะคะภายในนะคะจะคุมโทนเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะจะมีจอนะคะจากทาง Toyota นะคะที่ทางลูกค้าเก่าเนี่ยติดมาให้แล้วนะคะคุณพี่ขาดูเลยนะคะว่าความสวยนะคะภายในนะคะมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะพร้อมกับไฟสีน้ำเงินนะคะตรงอา ตรงที่พักเท้าด้านล่างนะคะบอกเลยว่าสวยนะคะ แบบว่าอารมณ์นั่งแคมรี่เลยอะนะคะคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำคุณลูกค้าค่ะด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะคะจากโรงงานไม่มียุ่ยไม่มีขาดแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะถูกใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน โลนะคะรถคันนี้หกปีนะคะเฉลี่ยวิ่งนะคะน้อยสุดๆนะคะคุณลูกค้าค่ะดูนะคะกว้างนะคะไม่เคยติดแก๊สนะคะคันนี้เป็นรถ เบนซินนะคะไม่เคยติดแก๊สนะคะยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยคุณพี่ขานะคะไฟท้ายนะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมสัญลักษณ์ตา หนึ่งจุดแปด จี นะคะ CoLora Altis นะคะคันนี้ป้ายทะเบียนนะคะสี่กไก่ต่อเต่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานครนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะกันเวลานะคะคุณลูกค้าถอยชนนะคะมันจะร้องดังลั่นเลยก็ว่าได้นะคะ
ไม่ใช่ถอยชนค่ะน้องถอยชนมันไม่ร้องแล้วค่ะ
นะคะคุณลูกดูเลยนะคะคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะสีเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันเลยนะคะรับประกันเลยนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถที่เอมมี่เพิ่งรีวิวไปนะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุด แปด จี ปี สองพันสิบห้า นะคะ สีดำดุๆอย่างนี้เลยนะคะ กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ หก ปีนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท แบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากยกหูโทรหาเอมมี่นะคะ โทรมาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์เอมมี่นะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมแอดไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ และคลิปรถเข้าใหม่คลิปดีๆที่ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ